ผลของธรรมะจะประสบพบพานจะปรากฏในจิตใจของเรานี้ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันรวยขึ้นมามันอะไรขึ้นมาขอให้ว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันดีขึ้นมามันไม่รวยก็ช่างหัวมันจิตใจที่เคยโลภมันลดลงจิตใจที่เคยโกนมันลดลงจิตใจที่เคยหลงมันลดลงความยึดมั่นถือมั่นที่มีจํานวนมากจะเป็นทุกข์มันลดลงจนผ่อนคลายนั่นแหละผลของมันเอากิเลสมาเป็นเครื่องวัดอย่าเอาอย่างอื่นมาเป็นเครื่องวัด นี่ที่ท่านบะากว่าสุขัสสะทาตาเมธาวีสุข,ขังโสอธิคัตชติผู้มีปัญญาให้ความสุขแก่ผู้อื่นแล้วตนเองก็ได้ความสุขด้วยคิดถึงการกระทำของตนเองเวลาใดมันชื่นใจยกมือไหวตนเองก็ได้ ความเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัวจะมีความสุขเมื่อได้เอาเปรียบผู้อืน่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนตนเองก็มีความสุขอได้แต่คนที่มีคุณธรรมโดยเฉพาะธรรมชั้นสูงที่พระพุทธเจ้าปลุกเราให้พระสงฆ์ทุกครูถ้าเธอจะไปเทศสอนใครก็ตามจะอนุเคราะห์ใครก็ตาม ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นมิตสหายไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นอำมาตย์ข้าราชการพระราชามหากษัตริ์ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นญาติเป็นสายโลหิตเป็นพ่อเป็นแม่เธอจงไปแนะนำพร่ำสอนชักชวนบุคคลเหล่านั้นให้เสพให้ตั้งมั่นให้สมาทานถือเอาอยู่ซึ่งคนทำสิงประการคือศรัทธาสินจาฆะปัญญา ถ้าเธอสามารถทำให้เขาตั้งอยู่ในธรรมสีประการนี้ได้เรามองไม่เห็นการที่ภิกษุจะทำประโยชน์อันเลิศอื่นใดที่จะยิ่งกว่าการที่เธอได้นำภพมุชนทั้งหลายให้ปฏิฐานมั่นในอริยะยะธรรม ทำสี่ประการนี้ถ้าเธอทำได้ก็เหมือนเธอได้นำบุคคลเหล่านั้นพระผูชนเหล่านั้นไปประดิษฐานไว้บนสวรรค์เธอได้ปิดประตูนรกปิดประตูอบายให้แก่เขาแล้วโดยสิ้นเชิงเยเตพิกเวอนุกัมปยาทะเยจะโซตับพังมันเยยุง่งพิษสทั้งหลายชนเหล่าใดที่เธอจะพึงอนุเคราะห์ชนเหล่าใดที่พอจะพูดกันรู้เรื่องพอจะรับฟังคำสั่งสอนได้ มิตาวาอามัจจาวายาติงวาซาโลหิตาวาเตภิกขเวจจตุสุโซตปฏิยังเคสุสมาทะเปตภาวิเนเซตภาปฏิท่าเปตภามิตรก็ดีอามาร,ราชการก็ดีญาติก็ดีสายเลือดของตนเองก็ดี เธอจงไปแนะนำพร่ำสอนชักชวนวิงวอนให้เขาเหล่านั้นปฏิบัติถือเอาสมาทานประดิษฐานจิตใจไว้ในคุณธรรมสิประการนี้ถ้าเธอทำอย่างนี้ได้เขาไม่มีทางที่จะตกต่ำอะวินิปาตะธรรมโมเขาไม่ตกลงไปในทางที่ถับเขาจะไม่ตกต่ำไปสู่อกุศลธรรม นิยโตเที่ยนแท,ท้สมโพธิปรายโนที่เขาจักบรรล,ลุธรรมโคติยานในเบื้องหน้า